ค่ำวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ เสด็จแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี ณ โรงละครแห่งชาติเขตพระนคร ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2555 และแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองสถาบันการศึกษา นับตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมาอันส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของไทยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับการแสดงครั้งนี้บรรเลงโดยวงดนตรีออเคสตราจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งฟุกุโอกะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีออเคสตรา 2 ปีซ้อนจากการประกวดดนตรีระดับอุดมศึกษาของประเทศญี่ปุ่น